เมนูสุดท้ายนะครับ ขอยกร้านกุสโต้มาไว้ในครัว CIY กันเลย เพราะเราจะทำเมนูเด็ดในเรื่องอย่าง ratatouille กันนะครับ ต่างกันที่วันนี้เนี่ยเราไม่มีเจ้าหนูเรมี่มาช่วย แค่ดูเชฟน่านทำเนี่ย ทุกคนก็ต้องทำได้แล้วนะครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปทำกันเลย ratatouille นะครับ หรือว่า ratatouille เป็นอาหารทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ลักษณะก็คือเป็นสตูผักนั่นเองนะครับ ประกอบด้วยซอสมะเขือเทศที่เคี่ยวมานะครับ มาตุ๋นมาสตูเข้าเตาอบกับผักต่างๆ ขั้นต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสมะเขือเทศกันก่อน หั่นหอมใหญ่ ประมาณเนี่ย1/3 1/4 ลูกก็พอนะครับ หั่นหอมใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสับเพิ่มนิดนึง เพราะว่าจะเป็นซอสที่เราไม่ปั่นเลย เราจะใส่ไปทั้งอย่างนี้เลย นี่พอดีเลยเสียงมา นี่ระหว่างที่อยู่ในกระทะนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวถัดไปกระเทียมนั่นเอง กระเทียมเสร็จแล้วลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ใบเบลีฟนะครับ ลงไป1ใบเพื่อความ หอมละมุน ใบไทม์ลงไปด้วย เมื่อบ้านเราก็หายากหน่อย แต่ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ ผัดให้เครื่องเทศโดนไฟนิดนึงหอมๆเนาะ จากนั้นนะครับเราจะใส่ tomato paste นะครับ สีสัน ที่สวยงามขึ้น ผัด tomato paste นิดนึง จากนั้นนะครับมะเขือเทศใช้มะเขือเทศกระป๋องได้เลย เอาเป็นแบบที่สับมาแล้วเนาะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวจะเคี่ยว ผัดให้หอมเลย แล้วตามด้วยน้ำสต๊อกผักนะครับ ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกผักก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ ตอนนี้นะครับก็ปล่อยให้ซอสมะเขือเทศเราเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ระหว่างนี้เราสามารถที่จะมาเตรียมผักที่จะมาอยู่ในสตูของเราได้เลยนะครับ ก็จะมีซูกินี่ ซูกินี่ก็คือบวบ ของฝรั่งนั่นเอง จะหั่นผักทุกอย่างให้สวยงามตอนนี้นะครับ เราก็ต้องลับมีดกันนิดนึง หั่นซูกินี่ให้เป็นแว่นนะครับ ใช้ประมาณน่าจะ1ลูกน่าจะพอดีนะครับ นี่ซูกินี่ ต่อไปเป็นมะเขือเขียว มะเขือยาวสีเขียวนะครับ ถ้าลูกใหญ่นะครับก็ประมาณ 3/4 พอ มะเขือม่วงยาวแบบนี้ ด้วย โอ้โห มันใหญ่จริงๆ ประมาณเท่ากัน เท่ากัน ท้ายสุดเลย มะเขือเทศนั่นเอง เราจะสไลด์บางๆ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ซอสมะเขือเทศของเรางวดได้ที่แล้วอะปิดไฟได้เลยเนาะสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราปรุงรสกันนิดนึง จะปรุงรสด้วยเกลือเนี่ยประมาณช้อนชาหนึ่งนะครับน้ำตาลนิดนึงสักครึ่งช้อนแล้วก็พริกไทยดำเลยซัดไป ตามชอบ ซอสมะเขือเทศนะครับเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราชิมซอสมะเขือเทศก่อน เปรี้ยวนำสดชื่นมากกระทะ เป็นกระทะสแตนเลสแบบนี้เราจะเอาอบเข้าเตาอบได้นะครับเอาใบกระวานออกใบ bay leaf ที่เราเอาไปต้มกับซอสนะครับเอาออก เทซอสลงมาที่กระทะที่เราจะอบ แล้วก็ เกลี่ยซอสของเรานะครับให้เต็มกระทะ เดี๋ยวเราจะเอาผักเนี่ยมาจัดเรียงให้สวยเลยนะครับสลับกันสลับชนิดของผักเรียงเลย แล้วเอาเข้าเตาอบ กดเลยเราเสร็จแล้วเราเรียงโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าหนูเรมี่เนี่ยจะทำอะไรละเอียดขนาดนี้นะครับถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะโรยด้วยเกลือรอบนอกอีกนิดนึง พริกไทย น้ำมันมะกอก โรยใบไทม์ข้างหน้านิดนึงชึบอย่างสุดท้ายนะครับก่อนเข้าเตาอบเราจะตั้ง ไฟปึ๊บนิดหนึ่งให้กระทะเราร้อนไฟอบปุ๊บจะได้เริ่มทำงานเลยนะครับ แล้วเราต้องทำใบปิดฝาด้วย พับกระดาษไขแบบนี้นะครับปึ๊บครึ่งหนึ่ง พับสามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมที่เราวัดเนี่ย พับเนี่ยปึ๊บวัดความกว้างของฝาหม้อไว้แล้วเราก็ตัด นี่ เราก็ตัดที่ปลายหัวเขาด้วยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเราจะได้เป็นแผ่นวงกลมที่มีรูตรงกลางนั่นเองเราจะปิดไปเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยเวลาเข้าเตาอบปุ๊บมันจะเป็นการช่วยในไอน้ำขึ้นมาโดนฝาตรงนี้ปุ๊บมันจะลงไปเกิดความร้อนแบบมีไอน้ำทำให้ผักของเราสุกง่ายนะครับแต่พอเราสุกไปปั๊บ15 นาทีเราจะเอาฝาออกจะเอาใบนี้ออกเพื่อให้ข้างหน้าเขาสีสวยเนาะอ่ะตอนนี้เราพร้อมแล้วเข้าเตาอบเลย15 นาทีแรกเริ่มต้น ตึง ถึงเวลาแล้วครับเปิดดูกันแสดง ratatouille ratatouille เดี๋ยวลอง ชิมกันหน่อยสิ นุ่มมากนะครับ กัดเข้าไปเนี่ย texture ของผักต่างๆมันนุ่มมาก ตัวที่ทำให้ทุกอย่างมันกลมกลืนเข้ากันได้ดีมากคือตัวซอสมะเขือเทศ มันซึมเข้าไปหมด อร่อยมากๆ จัดจานกันแบบให้เหมือนหนูเรมี่จัดซะเลย ลองดูนะไปดูกัน เพียงเท่านี้นะครับ ratatouille สูตรเด็ดของเจ้าหนูเรมี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลย 3 เมนูอร่อยจากการ์ตูนในวันนี้ เห็นไหมล่ะครับ ว่าไม่ใช่แค่หน้าตาเหมือนอย่างเดียว เพราะรสชาติก็อร่อยด้วย อย่างนี้ไม่ลองทำตามได้ยังไง โดและเอมา <laughs> ใครอยากทำอร่อยจากการ์ตูนอย่างผมบ้างนะครับ เข้าไปดูสูตรทุกอย่างเลยที่ทำวันนี้ได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing นะครับ ดูแล้วทำแล้วกลายเป็นเด็กอีกครั้งถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIY เวียดนามเหมือนเดิม อย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้cooking yourself นะครับ อังอังอัง
new tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต